สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมา รีวิว รองเท้าบูทสำหรับขับขี่มอเตอร์ไซค์นะฮะ ชื่อว่า Speed Biker ผมก็ได้ใช้งานลองดูมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ กับสินค้าในราคา 1,000 กว่าบาท วัสดุถือว่าโอเคนะครับ กันน้ำได้ ระดับหนึ่งนะครับ ถ้าเราใส่ กางเกงลงมาถึงนี่ ก็ ผมว่ากันน้ำได้เลย 100% ส่วนที่ดีก็คือ ด้านข้าง มีกาดมาให้เราด้วย แข็งโป๊ก ใช้งานได้ดีเยี่ยม แล้วก็มีเบลต์มาให้ หากเราต้องการ ความแน่นนะฮะ ให้มันรัดอุ้งเท้าเรา เราก็แค่บิดตัวนี้ แล้วเบลต์มันก็จะเลื่อนตามมา แบบนี้นะฮะ เห็นไหมฮะ เบลต์มันก็จะแคบตามมาเรื่อยๆนะฮะ เนี่ย แล้วก็ support ข้อเท้าด้วย ตีนตุ๊กแกนะฮะเนี่ย ภายในก็ ถือว่า โอเคเลย แนะนำว่า ให้สั่ง เผื่อแค่ไซส์เดียวพอนะฮะ กำลังดี น้ำหนัก เบามากฮะ ใส่แล้วสนุกรู้สึกสบาย ด้านหลังก็เนี่ยมี safety ให้ สามารถ กระแทกหินกระแทกอะไรก็ได้ ถือว่าเป็นรองเท้าที่น่าใช้ รุ่นหนึ่งฮะ ในราคา 1,000 กว่าบาท ไปลองซื้อหาใช้ดูนะครับ ผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ข้างใต้คลิปครับ ขอบคุณครับ